สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาทำวาฟเฟิลเฟิลกินที่บ้านนะคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราทาเนยนะคะ ข้างบนข้างล่างนะคะ เทแป้งนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ค่ะ ไส้ก็ใส่กระจายกระจายนะคะ ใส่พอประมาณ จะทำสองไส้นะคะ ลูกเกดกับไส้เผือกนะคะ ทำกินเองก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ เทแป้งให้พอดีพิมพ์นะคะ ถ้าอยากให้ขนมสวยนะคะ อย่าเทน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเทน้อยปุ๊บ แป้งด้านบนนะคะ ก็จะ ไม่ไม่ถึงด้านบนนะคะ จะทำให้ขนมเราไม่สวยนะคะ ไม่ฟูนะคะ ต้องเทให้พอดีพิมพ์นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ ทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เทแป้งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เราทำไส้ฟักทองนะคะ ฟักทอง มีงาดำด้วยนะคะ งาดำมีประโยชน์นะคะ อาจจะมีล้นบ้างนะคะ เพราะว่าเราจะ ให้มันชิ้นใหญ่ๆ ก็จะมีล้นนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ใส่เผือกนะคะ สามไส้นะคะ เมื่อกี้เราเทเยอะไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เทน้อยกว่าเดิมนิดนึง เพราะบางทีไส้แต่ละไส้นะคะ มันก็จะไม่เหมือนกัน ไส้เผือกมันชิ้นใหญ่นะคะ มันก็จะทำให้ พื้นที่มันมันเยอะ เวลาเราเทแป้งอาจจะเทแป้งน้อยกว่าอย่างอื่นนะคะ นี่นะคะ ปุ๊บปุ๊บ ปิดนะคะ รอไฟเขียวนะคะ เรามาดูนะคะ ส่วนไฟนะคะมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะคะ ว่าไฟ เนี่ยนะคะ อันนี้ตรงนี้เบอร์สองนะคะ ส่วนตัวนี้ใช้เบอร์สามนะคะ เราก็ปรับดูนะคะ เราอบขนม เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องนะคะ ไฟจะไม่เหมือนกันนะคะ บางเตาร้อน บางเตาไม่ร้อน บางบางเตาใช้ถึงเบอร์เจ็ดนะคะ บางเตาเบอร์หนึ่งก็ยังขนมไหม้อยู่นะ แนะนำเพื่อนๆว่าลองอบดู ก็คือใช้เบอร์สองเบอร์สามลองอบดูนะคะ ถ้าเครื่องใหม่นะคะ ลองอบดู เราพอไฟเขียวเราเปิด ถ้าขนมมันยังขาวซีดอยู่ก็คือไฟเราอ่อนนะคะ แล้วก็ปรับขึ้น ก็ปรับเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้สีที่ถูกถูกใจเรานะคะ เดี๋ยวรอไฟเขียวนะคะ เรามาดูกันจ้ะ เขียวแล้วนะคะ เรามาดูเตานี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เตานี้นะคะ สวยมากเลยจ้ะ ดูข้างๆนะคะ อันนี้มันล้นออกมาไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะเอาทิ้งได้นะคะ หรือว่ากินก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงขอบนี่อาจจะไม่สุกได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในพิมพ์เนาะ มันล้นออกมาไม่เป็นไรนะคะ เราทิ้งได้นะ นะคะ วันนี้ วันนี้ปีใหม่นะคะ อยู่บ้านนะคะ ปีใหม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดินทางไปที่ไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ปิดปากด้วยนะคะ โอ้สวยมากเลยนะคะ เนี่ยสามไส้นะคะ นี่ มาทำต่อเลยนะคะ นี่จะทำไปใส่บาตรนะคะ ก็ทำทานที่บ้านนะคะ แล้วก็จะแจกญาติๆนะคะ ใส่ เขย่าเขย่าลงเลยนะคะ ใส่ให้ทั่วแผ่นนะคะ ขนม ถ้าเราไม่ไม่นี่นะคะ ต้องใส่ให้ทั่วแผ่นนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่แค่กลางนะคะ เพราะว่าเวลา อ่า เวลาแบ่งกันนะคะ เอ้ย ทำไมตรงนี้ไม่มีไส้อะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เปลือกลูกเกดนะคะ เราลืมมะพร้าวนะคะ มะพร้าวในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอามะพร้าวมาใส่นะคะ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวบ้านหรือมะพร้าวน้ำหอมก็ได้นะคะ เพราะว่ามะพร้าวราคาแพงนะคะ บางทีต้นทุนสูงแล้วก็ไม่ไหวนะคะ เราที่เราอยู่ได้นะคะ วาฟเฟิลเป็นขนมที่ทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ แต่เราเราคิดว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ทุกคนก็อยากทำขนมขาย แต่บางทีก็ต้องดูทำเลพื้นที่ขายนะคะ เป็น เป็นที่ตั้งนะคะ ฟักทองเผือก นะคะ เกลี่ยให้ทั่วแผ่น มันล้นมันอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเพื่อนทักเข้ามาในในไลน์นะคะว่า ไม่ขายวาฟเฟิลแล้วหรอยังขายอยู่นะคะแต่ว่าถ้าทำคลิปแบบเดิมๆอ่ะก็กลัวเบื่อนะคะก็ก็เลยแบบ ลองห่างๆดูบ้างนะคะ นี่ให้ดู นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ปิด ความนุ่มของแป้งก็ขึ้นอยู่กับตัวไส้ด้วยนะคะถ้าเราอยากให้นุ่มก็คือเนี่ย เราอบขนมเราอบขนมเสร็จตรงนี้พอดีนะคะ ขนมตรงนี้ก็จะนุ่มๆพอดีนะคะด้านบนก็จะมีความแห้งนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า มันข้างในก็จะนุ่มอยู่แล้วถ้าอยากให้นุ่มก็คือเราใส่ถุงไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราหาถุงมาใส่เลยนะคะ นี่นะคะขนาดถุงนะคะก็เป็นถุงร้อนนะคะ หกคูณเก้านะคะนิ้วนะคะเป็นหกคูณสิบเอ็ดนะคะ นะคะเราใส่ถุงไว้เลยนะคะ นะคะถ้าใส่ตอนที่ขนมออกมาใหม่ๆก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าขนมจะแฉะได้นะคะเพราะว่ามันร้อนมากนะคะ นะคะ นะคะ เจ็ดองค์เหรอ จะได้สี่นะคะ เจ็ดเราไปใส่บาตรนะคะ คุณแม่ปิดปากอย่างดีนะคะป้องกันโควิด อ๋อนี่เห็นไหมคะสาม
กระสอบสิบถุงแล้ว ถุง
ถุงนี่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบทำขนมนะคะเดี๋ยวไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> อากาศตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะพาไปดูดอกไม้นะคะโอ้ลอง ดอกไม้เราเพิ่งปลูกนะคะ เดี๋ยวเช้ามาอยากให้ดูสดใสนะคะนี่ดอกดอกแก้วนะคะ อันนี้ไม่มีดอกแล้วคุณนายตื่นสายนะคะตื่นสายจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไป นี่ มาอบขนมต่อกันเลยนะจ๊ะ หมูหยองไม่แกะล่ะยัง
อืมเปิดตู้ไม่ได้
เปิดตู้ไม่ได้เหรอ เอาในครัวไป ได้ละ แกะหมูหยอง <laughs> ขี้เกียจมากนะจ๊ะเธอ บอกไปเอามีดบอกไปสามารถเอา มา สุกแล้วค่ะ โอ้ สวยมากเลยนะ
น่ากินมากเลยนะคะ
อืม หนูชอบไหมคะวอฟเฟิล
ชอบค่ะ
หนูชอบไส้อะไรเว้ยอันนี้ยังไม่สุก
อันนี้นะคะยังไม่สุกนะคะ
จริงๆ หนูชอบไส้อะไรอะ จริงๆแล้วหนูชอบไส้อะไร ที่หนูชอบอะหนูชอบไส้อะไรมากที่สุด
ฝอยทองแล้วก็หมูหยอง
<laughs> ฝอยทองหมดนะคะ เสียใจด้วยนะคะ หมูหยองนะคะ อ๋อ อันนี้สุกแล้ว สุกพอดี สุกพอดี อ่า อันนี้ติดเตานิดหน่อยนะคะทำได้ หมูยองเราใส่ลูกเกดไหมคะ ใส่ลูกเกดด้วยไหม
อืม อือฮึ
ใส่เยอะๆเลยจ้ะ หมูหยองนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ นี่ หมูหยองเราต้องเกลี่ยนะคะ อย่าเกลี่ยจนหมูหยองนะคะ ติดเข้าไปกับแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เกลี่ยไม่ดีนะคะ หมูหยองนะคะ เป็นฝุ่นๆเนี่ยเขาจะติดติดพิมพ์นะคะ แล้วแค่ออกยากนะคะ เหนียวนะคะ มีเพื่อนถามเข้ามาก็บางทีก็ไม่ได้ตอบนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดบางทีก็ต้องไปทุ่งนาไปหา <laughs> ไปทำงานบ้านด้วยนะคะ หลายอย่างนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ ปิดนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ เปิด นี่สวยมากนะคะ โอ้ ดูใกล้ๆค่ะ ไกลเข้าไปอีก ไกลเข้าไปอีก ไกลพอแล้ว นี่สวยมากนะคะ นี่ อันนี้ถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นหน้าปกนะตัวเนี้ยสวยมาก อ่า ต่อไปนะจ๊ะ วันนี้จะแบบทำขนมให้ดูแค่นั้นนะคะ เพราะว่า ได้ยินเสียงพระไหมคะ เพราะว่าคนที่บ้านทำบุญนะคะ ทำบุญปีใหม่ด้วย ทำบุญด้วย อัลมอนด์ อัลมอนด์ เรายังไม่ได้ทำไส้อัลมอนด์นะคะ นี่ ส่วน อันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะ ไส้นี้นะคะอยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะแล้วจะติดใจ อัลมอนด์ งาดำแล้วก็เผือกนะคะ โอ้ลืมมะพร้าวอีกแล้วมะพร้าวเดี๋ยวไปหยิบมะพร้าวมา เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วเราไปทำไส้มะพร้าวแล้วก็จะจบคลิปแล้วนะคะ
สอบดิ
เทแป้งนะคะ คุณลูกดูใกล้ๆนะคะอย่าให้เห็นเท้าคุณแม่นะคะ มันไม่สวยนะคะ <laughs> อย่าให้ เห็นตีนคุณแม่เด้อ
อืม
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อึบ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  ล้นล้นล้นอ่ะพอปิดค่ะ รอดูนะคะ
นี่ซะ
อ่ะเดินมาเดินมาเดินมา โอ้ควันหอมมากเลยค่ะคนข้างบ้าน ได้กลิ่นเลยนะคะ นี่ไงไส้ของหนู น่ากินไหมคะ
น่ากินมากเลย
อืม เดี๋ยวแม่ไปเอามะพร้าวมา
ได้สามชิ้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปเอามะพร้าวมา เดี๋ยวแม่ไปเอามะพร้าวมา สุกแล้วนะคะเตานี้เริ่มติดแล้วนะคะ เข้ามาใกล้ๆค่ะอันนี้ตัวหนังสือใครเนี่ย อันนี้ของปหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ตอนที่ลูกอยู่ปหนึ่งนะคะ
อนุบาล
อนุบาลเลยเหรอ อนุบาลเธอเขียนได้ขนาดนี้เลยเหรอนี่ไส้นี้เป็นไส้ที่ ตุ๊กชอบมากที่สุดเลยนะคะ อัลมอนด์เผือกงาดำนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทานค่ะถ่ายรูปไว้เลยแชะ เอาอีก แชะ เอาทางนี้ อย่าให้เห็นขา อย่าให้เห็นขาแม่
เห็นแต่มือละ
อ่ะปิดไว้จะไปทำไส้ มะพร้าว อ่ะใส่ ห้ามมาเห็นขาเขา มะพร้าว มะพร้าวอ่อนนะคะ ก็ไม่อ่อนมากนะคะ แล้วก็ไส้เผือก ขายไส้นี้ขายดีที่สุดนะคะ มะพร้าวกับเผือกนะคะ ไส้ก็จะประมาณนี้นะคะ
อยากกินแล้วก็แซ่
หนูไม่ชอบมะพร้าวนี่ <laughs> ลากินแล้วมาเสียบเดี๋ยวจะโดน <laughs> ก็ตัวเองชอบฝอยทอง ไม่ชอบมะพร้าวนะคะ ขนมอะไรที่มีมะพร้าวนางก็จะไม่ค่อยกินนะ <laughs> เออคนอะไรไม่ชอบมะพร้าวอะ
ไอ้ผ้าเอาเอาบอก
สุกแล้วนะคะ ใส่มะพร้าวเผือกค่ะ ว้าว ถ้ามันไม่แตกเราก็ช่วยมันได้นะคะ นี่มะพร้าวเผือก เดี๋ยวนะ ถ่ายรูปไปเลย นี่นี่ ของหนูไปกินเลย ไหนคะ ไส้ของหนูวันนี้ไม่ได้กินฝอยทองนะคะกินหมูหยองไปก่อนนะคะ ชวนเพื่อนๆกินด้วยค่ะ เลยค่ะ ไปส่งนะคะนี่นะคะ ญาติพี่น้องนะคะอยู่ด้วยกันนี่สามสี่ลัง ให้ตาป้อมนะคะคนแรกเลยนะคะ ขนมค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ไป น้าอันตื่นหรือยังไปส่งน้าอัน อยู่บอน่ะไส้ <laughs> วันนี้ไม่เมาเหรอวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไปวิ่ง เอาค่ะให้พี่องุ่นต่อ ไป หนูอันน่าจะไม่อยู่นะคะรถไม่อยู่นะคะ มาให้พี่องุ่นบ้านนะคะ ขนมมาให้ค่ะพี่องุ่นล่ะ
มาให้พี่องุ่นพี่องุ่น พ่อขนมกันบ้างเนี่ย
เอาให้ให้ยายให้ย่าอันหนึ่ง ให้ย่าอันหนึ่งให้พี่องุ่นอันหนึ่งไหนพี่องุ่นอยู่ไหนอะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไหนอะย่าไปไหนอะ ค่ะพี่องุ่นนะคะ มาเล่นด้วยกันตลอดเลยกับพี่องุ่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ เธอเล่นแต่โทรศัพท์หนังสือไม่อ่านนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ